มากินฝุ่นครับวันนี้ เรามากินฝุ่น โอ้โห ไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะ ไม่ได้กล้องไว้ตั้งกล้องไว้ว่าจะมีภาพกีฬามันๆนะ ไม่เราได้พักเมื่อกี้ไงเราก็มีแรง ชูดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ไม่มีติดเลยอ่ะ ผมจะทำท่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสควอต
ขาด
ต่อไปผมจะทำท่าสควอตที่ เนิน2เขาลิงนะครับ เอานะครับ แต่ผมจะยืนท่าไหนมันจะยืนอยู่ นี่นะครับ ไกลไปไหม มองเห็นกล้องไหม หนึ่งก็ นี่มันทำท่ายังไงสควอตนี่เหรอ
แรงเหลือแรงเหลือ
โอ้ชิวครับ โอเค ยอดนะครับที่นี่ เนิน2เขาลิงนะครับ ทางโน้นครับเราทีมงาน
หงายท้องไม่ได้คน
<laughs> ไม่ปิดไฟเหรอเดียวเอฟอ่ะไฟไม่ต้องใช่ไหมไฟเหลือ
โอ้ยลืม
เหลือไฟเหลือใช่ไหม
โอ้
ขาตั้งไม่ต้องนะ
แต่ต้องไม่ต้อง
ขาตั้งไม่ต้องนะครับ จอดในเนินนี่แหละ แต่ละคันนี่ขาตั้งไม่ต้องนะครับ สุดๆนะครับ สุดๆครับผม โอ้โห โหดๆนะครับวันนี้ ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่เนาะ เริ่มชินแล้วเพราะรู้ทาง เพราะเรารู้ว่าตรงนั้นมันจะง่ายจะยากแล้วก็ทำใจไว้รอแล้ว โอเคก็เลย กลายเป็นว่าวันนี้ขึ้นมาง่ายๆครับ ชนอะไร ตรงไหน ฮะเหรอ เดี๋ยวรอตรงเนี้ยผมจะบินตรงเนี้ย <laughs> โอ้ยมันจะบินจนได้จริงๆ
กดตูดให้พี่
ฮะ
กดตูดให้ไปเลย
<laughs> ขา จะไปทางไหนเนี่ย
ขึ้นเลยพี่นี่พี่ขึ้นไปตั้งหลัก
เข้าป่านู้นเหรอ
ครับ
<laughs> นึกว่าจะลงตรงนี้
พี่ตรงนี้เดี๋ยวแถ
<laughs> โอ้ย ขามันเป็นเกียร์ว่างเหรอ โซ่หลุดเหรอสวยแล้ว ไหนเดี๋ยวก่อน โอ้ มันติดเลยลึกเลย หนึ่งสอง
แม็กโซ่ดิได้อยู่
เอาโซ่ใส่ เออนั่นแหละ
เอาผมจำเบรกก็แล้ว
สักใส่ตรงนี้ไหมเหรอ
พี่ดาววางยาให้แม็กแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันติดตรงนี้
อ๋อพี่รอมันสั้นๆ ไหนมีตรงไหนบ้าง
ต้องเดินหน้าก่อนไหม เข็นเดินหน้านิดนึง ไปล้มลงฝั่งนู้นเลย เออไปลงเลย ไปลงไปเลย นี่มันติดตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ
มันฟรี
ใช่
เกียร์อยู่แล้วพี่
อุ้ย โอเคได้แล้ว โอเค
พี่ค่อยๆหมุน
เดี๋ยว มือนะ
เดิมแล้วพี่ดาวลองนั่งดู
โอเค กำคัด โอเค โอ้ย
ฝั่งนี้มันย่นติดยางอยู่พี่
อ๋อยังติดยัง
ครับ
โอ เค โอเค แจ๋ว ว่าอยู่มันอะไรไม่ขึ้น
มันงอเข้าแล้วพี่
แม็ก ยกรถขึ้นเลยยกรถขึ้น
มันเข้ามันงอเข้าแล้ว
แม็กยกตูดขึ้นดินเลย
เออ
ไหนๆก็หลุดร่องแล้ว
มันตูดขึ้นดินเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เออทีมเพื่อน
โอเค
จะพื้นไม่มี
เดี๋ยว
สนามเด็กเล่นผู้ใหญ่เลยไง
พื้นหาย มันมีเกียร์หนึ่งว่าเดี๋ยว <laughs> ไฟแต่ล้อหลัง เดี๋ยว
เต็มที่3 รอบอะต่อเนินถ้าเกิน3 รอบนี่เหนื่อยละ
ฮะไม่ โอเค โอ้โหตกหลุม
มันหกชาบูเหมือนกัน สายชาบู
ได้ไหมนะผมอยู่ฝั่งนี้ก่อน
เอาแล้วหน้า พี่ดาวแล้วหน้าไปทางนู้นนะพี่ผมจับให้
โอเค
โอเคครับ
ผมจะขึ้นแล้วนะ
ไป
ขาไม่ถึง
ที่นั่งค่อมสองเท้าเลยเดี๋ยวผมกับแม็กจับตั้งไว้พี่บิดขึ้นเลย
โอเค จับล้อหน้าไว้มัน เฮ้ย โอเคดีขึ้นดีขึ้น เหวี่ยงล้อหน้าไหม
เดี๋ยว
โอเค พอก่อน ไปทางไหน
เขาก็ลงตรงกิ่งไม้
เนี่ยนะ ดันไหมนะ เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย
ทานนิดนึงพี่
ไม่เป็นไรขึ้นนู่นเลย ขึ้นไปเลย
ได้พี่
ได้
ก็ได้เกมมาฝั่งนี้แล้วก็ลงร่องนู้นแล้วก็ไปเลยพี่
หรือว่าถอยหลัง
เนี่ย
ถอยหลัง
พอพี่ดึงล้อหน้าลงเลยพี่ดึงล้อหน้าลงเลย
หลุดมาแล้ว โอเค
อ๋อพี่อยากปีนต้น
<laughs>
ไปเลยพี่เอา
โอ้โห เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้องยิงยาวครับปิดอยู่นะ พอก่อนได้ไหมพี่
ฮะ
พอก่อนก็ได้เขาติดยังเขาติดอยู่นะ
เดี๋ยวผมจะไปตรงรากไม้นะ
ใช่พี่ไม่พี่ต้องยิงพี่ต้องยิงจากนี้แล้วก็ปีนลากไม้แล้ว
ประคองไว้หน่อยนะผมกลัวจะล้มไปฝั่งนู้น
อ๋อ
ประคองฝั่งนั้นไว้ กิ่งไม้ตรงนี้ไง อ๋อซ้ายเหรอ สวัสดีครับ เฮ้ยคัน นี้พ่อบ้านเอ็นโรป่ะคันนี้ครับเนี่ย พ่อบ้านเอ็นโรป่ะครับเนี่ยอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ดู YouTube บ่อยๆ <laughs> ดู YouTube บ่อยๆอยู่ ผมมา3ครับ มา3คัน ครับ ขึ้นไปเมื่อกี้4คัน ไม่ถึง10 นาทีหรอก ครับ นี่ครับวันนี้เรามาเจอ กลุ่ม YouTube นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับพ่อบ้านเอโรโอ้โหคันนี้ประจำเลยเนี่ย แล้วก็นี่คันนี้ จอดนะครับ 140G เรา สุดครับ
แล้วพี่เราไปเขาไผ่มาเขาไผ่มายัง
ไม่ได้ไปครับวันนี้ <laughs>
เนี่ยวันนั้นรถผมขึ้นตรงเนี้ยนะ
ขึ้นได้ไหม
รถที่ ตุ้ยมันท้องมันใหญ่
ติดเลยพี่
โอ้ยรอให้แล้ว หน้ามันจะกระโดดหน่อยพี่ตรงนี้หน้ามันจะลอยหน่อย กดหน้าลง
ไปนี่ได้ไหมเนี่ยลองเนี้ย
ได้ดิพี่ไปได้หมดดิ
เนี่ยผมว่าตรงเนี้ย
ไม่ลองซ้ายสุดไงพี่
เนี่ยเหรอ ก็ได้นะ
ไม่ลึกร่องนี้ไม่ลึก
จะเลื้อยมานี่
ครับจะเลื้อยหน่อย
ผมจะข้ามตรงนี้ไปยังไงเนี่ย
อื้อหือ สุด
ข้ามไปได้ไหม ต้องลงไหมลงไง เดี๋ยว
หนึ่งสองอ้าวหนึ่งสอง <laughs> รอฝนอย่างเดียว อันนี้คือ เขาลิงนะครับตรงนี้